สวัสดีจ้าพี่น้องช่องนู๋เอ๋ Channel พามากินมาม่าเผ็ดเกาหลี คูณอย่างพี่น้อง คูณสาม อืมเผ็ดจัดอันนี้คือจีลองกินครั้งแรกเลยจ้ะพี่น้องคูณสามเผ็ดก็ คูณหนึ่งคูณสอง มา พี่น้อง เบิ่ง กินข้าวก่อน เส้นโอ้ เส้น เป็นว่ากินข้าวปุ้นเนาะ โอ้ คำแรก จะเป็นจังได อืม เผ็ดอีแท้ โอ้เผ็ดมากเลยอ่ะ อืม โอ้ย อืม โอ้โห คำเดียวจอดเลยอ่ะ อืม อืม ว้ายเผ็ดมากฝนก็ตก โอ้ยบอกพริกเอามากินกับพี่น้องว่าอันสิบ่เผ็ดหลายเนาะอืม ว้าย แต่ก็แซ่บดีเด้ อืม อืม หืมเอาไข่ไหมลูก เอาไข่ไหม เออ อืมไข่ ไป ว่าสิเฮ็ดคอนเทนต์เอาบักพริกมากินกับอีกแต่ว่าสู้บ่ไหวพี่น้องส่ำนี้ก็เผ็ดคักแล้วอืม อืม อื้อหือ ว้า อ่าเผ็ดคักเถอะวะ ปกติเผ็ดส่ำใดส่ำหนึ่งสู้เด้อันนี้บ่สู้ <laughs> โอ้โห แซ่บฮอดอันพี่ศพ ลองเบิ่งดิจะเบิดบ่ แต่ว่าแซ่บแหม หอม อืม อ่าเผ็ดลง อ่ะ มันไล่ให้เอื้อยมันดี อืม อ่า เผ็ด แสบลิ้นมาก อื้อหือ โอ้เผ็ด ฮะ อะไร โอ้ยเผ็ดครับ โอ้เผ็ด อืม โอ้ย ไม่ไหวหรอก กินมาเยอะพี่ไม่ไหว